ลามมานี่ ลามมานี่ มันเหลือแก๊งอะไรบ้างวะที่เล่นได้ตอนเนี้ยเอาแบบ tier 2ก็ได้ เพราะว่า น้อง8คน7คนที่มันจะออก
อันนี้สักลายตัวเรื้อนรึป่าวครับ
เราก็เหลือตอนนี้เรามี31คนหักออกไป7คน เหลือเท่าไหร่20กว่าปะก๊อต
อืม
แต่ว่าฝีมือเราไหวเว้ย จริงๆ เพราะพรุ่งนี้เขาเล่นกันแล้วนะไม่รู้เขาจะจบเร็วหรือเปล่า แล้วนอกนั้นเราก็ไม่ได้ฮะได้เหรียญเลยนะนอกนั้นเราจะเป็นเบี้ยลาบเลยนะ มันไม่มี
เออเราจะมี24เราจะมี24คน
ค่าข้าวครับเสี่ย
24ออนตลอด อาวุธมีกี่คน
มีทุกคนยกเว้นมะเขือ
สวยสวย
ยกเว้นมะเขือกับน้ำส้มมั้ง ค่าข้าวครับเสี่ยครับผมขอบคุณครับ ขาดน้ำส้มไปน้ำส้มเข้าสล็อตมาเป็น25พอดีแล้วก็มี
ไม่แต่เราลด tier ไม่ได้เว้ยเรายังจ่ายหนี้ไม่ครบแต่ว่าเราเล่นแบบอุ้ม2 ต่อ 1ก็มันก็ได้แหละถ้ามีแก๊งอื่นอ่ะถูกปะ
ไม่เขาจะปรับให้เราเลยนี่เมื่อวานเนี้ยที่เขาประชุมกันอะลุงซุนบอก
คือเขาใช่เหรอเขาจะปรับให้เลยเหรอ
ใช่แต่ว่าก็มาขึ้นอันนี้ได้เขาก็มันก็ขึ้น40ได้กูตอนแรกกูก็คิดเหมือนมึงเลยแต่ลุงซุนเขาอธิบายให้ฟังใหม่
โอเคลดได้แล้วงั้นก็สวยก็ตามใจ
สมมติว่าเรามีคน25คนใช่ป่ะเราก็ขึ้น40ได้เลย
โอเคได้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 
ต้องรีบหานะถ้าไม่มีก็ถ้ามันไม่มี
ก็ไม่มีแล้ว ถ้าไม่บีจีอ่ะก็ต้องบีจีอ่ะเพื่อนเอาตรงๆเลยก็ต้องบีจีอ่ะ
เราหิวเลยมันไม่มีใครมาสงสารเราหรอกไอ้เหี้ยตอนเนี้ยก็
พอตอนเราโดนมันใครมันจะมาส่งสารเราเพื่อนตอนเราโดนเราโดนตั้งเท่าไหร่เราโดนแบบเราเหมือนหมา
เล่นไปเลย อ่ะ รามคิดว่าถ้าสมมุติว่า ดูไว้ออควีนอะไรตีเสร็จอย่างเงี้ยแล้วเราไปลากอ่ะยังไงก็เกมอ่ะถ้าไม่มั่วรี่ตั้งแต่ตอนเนี้ย ไม่มีแล้วนะแก๊งไหนที่จะมาตีกันอ่ะ
ใช่ ต้องหานัว
น้อยละ
มั่วทรงมั่วทรงเพื่อนเราต้องมั่วทรงไปเลยมั่วทรงซุ่มไก่ไปเลย เพื่อนพูดดิมั่วทรง
มัวสงไปเลย
เออโอเค
ไอ้เนี่ยโลเปสอ่ะ
โลเปส
โลเปสพี่โลเปส
ไอ้โลเปส
14มี14 15คนเองมั้งโลเปสอะ โลเปสอะ
แล้วไอ้แก๊งเหลืองอ่ะแก๊งเหลืองอ่ะมีอาวุธยังวะ
โลปูสโลปูส แก๊งเหลืองอันนั้นมันเป็นครอบครัวไม่ใช่แก๊งเพื่อน
อ๋อ
กูก็นึกว่าแก๊งตลอดไอ้เหี้ยเห็นไปแบบเป็นคันรถอ่ะ
เออกูก็คิดว่าไอ้เหี้ยเป็นคันรถอะเออจริงทำงานทีเป็นกลุ่มเป็นก้อน
เออ แม่ งยกกันไปเป็นขโยง
นากาไหมอ่ะ
นากาฮะมันมีโปรเทคนี่มันยอมแพ้อะ นากา กับแรมเพจไม่ได้ บีจีเพื่อนกูแนะนำบีจีเชื่อใจกูบีจีเหอะ ก็นั่นแหละแล้วกูไม่พอใจด้วยวันนั้นอะเรื่องที่มันด่ามึงอะถูกแล้วเพื่อน
เออมึงก็ได้ยินใช่ปะ
เออมันติดเล่นเกินเว้ยจริงคือที่จริงจะเอาก็เอาได้เลยนะถ้ามันซิ่งอะปากมันเป็นอย่างนั้นอะ
อันนี้ค่าเหล้า
ขอบคุณมากครับค่าเหล้าค่ายาเหล้า100มันก็กินได้เป๊กเดียวอะครับผมก็หมดแล้ว
ไปแทงมันอะไรก็ไม่รู้
อะไรนะ
เห็นไอ้ทาโก้มันเล่าให้ฟังอะว่ามีคนในบีจีไปแทงมันอะไรมันแล้วมันรีบอยู่ด้วยดิมันบอก
ว่า ใช่เหรอ
เออแต่มันเพิ่งมาเล่าให้กูฟัง
ไอ้ ทาโก้บอกว่ามันโดน หักหลังว่าน้อง
ไอลีมึงมาเดี่ยว
เดินหักหลังคืออะไรวะ
ราม
1-1 อ๊อกกะกูป่าวบายที่กอน
ฮัลโหลเพื่อนมึงฟังนะ มันบอกว่ามันโดนหักหลังไอลีมึงมาเดียวหนึ่งหนึ่งอะโอเค
ใครหักหลังมันนะ
คนที่ออกจากแก๊งเราไปไง เอาเหล็กมันไปพันกว่าแท่งอ่ะ
อืม แล้วมันทำอะไรได้บ้าง
มันทำอะไรไม่ได้มันก็ได้แค่ด่า
ใช่
แม่งก็รับหลังแก๊งเราทุกคนอ่ะตอนออกไปอ่ะ
ทุกตัว
นี่ ให้ตัวนี้มา น้องพี่พิมพ์มาว่า22 นาทีพี่เพิ่งอ่านทวงหนี้นอกระบบ ทวงหนี้นอก
บีจีย้ายแลนด์แล้ว
ระบบ ผมว่า dmh ต้องโดนเราหน่อยละน้องมันพิมพ์มาเลยส่งโลไปให้
ใครวะใครพิมพ์อ่ะ
แต่ฟ้าพิมพ์มา มันไปปล้นไอโก้ไอ โก้ฟาร์มทั้งคืนอ่ะพันแท่งอ่ะมึงมันได้1 ต่อ 1นะเว้ยจีอ่ะ จีเป็นพันรอบอ่ะโพอีกพันรอบอ่ะ คิดว่าไงวะ
เฮียถามจริงปล้นกันเองเลยนะ
อ้าวก็ มันบอกว่ามันรู้ว่าเป็นใครอ่ะ
เรารู้ได้ไงเรารู้ได้ไง
ก็มันบอกว่าตอนไปข้างนอกมันก็เคยเจอเสียงไงจำเสียงได้ก็ตอนมันไม่ปลอมเสียงคุยกับไอโก้มั้ง
เฮ้ยมันเอาเรื่องเสียงมันไม่ได้นะไปเพื่อน
ไม่ตอนอยู่ข้างนอกดิไม่ได้อยู่เนี้ยมันเคยคุยกันเคยไปออกงานด้วยกันมั้ง
อ๋อ
น่าจะมีคนเคยออกงานด้วยกันแน่ๆสวัสดีครับ
พี่ต๊อสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับ
พี่แต่งตัวอะไรเนี่ยพี่ก๊อฟสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับน้องชาย
พอดีว่าน้องรามพาไปเปลี่ยนมาน้อง
นี่รามแม่งพาไปเปลี่ยนมา
เย็นลืออยากเปลี่ยนลุคใส่หมวก
สวัสดีครับ
สวัสดีสุนี
เด็กๆเขาเรียกร้องเอาทอม
เออผมจะถามพี่ก๊อตอะว่า
ว่า
เราควรทำยาวิ่งเร็วไว้ไหม คือตอนเนี้ยผมไปเกียนแคป AB กับแคป P มาได้เยอะมาก
ไปเกียนคือยังไง
ๆคือผมไปหลอกซื้อมาเม็ดละ100
เออก็เอาดี จริงเหรอเอบีมึงมีเยอะเลยเหรอ
เออมีอย่างละเกือบ100อะตอนเนี้ย
เฮียสุด
ไอ้สวยก้า
แคป P มีอยู่200แล้วเดี๋ยวน้องมันจะให้อีก1,000อะ
ฮัลโหลน้องวันพรุ่งนี้แล้วนะเขาจะตีกันอะ
ครับพี่ เอออะ
ดูไว้กับไอ้
ก็นี่ไงก็แผลบีจีไงก็แผลก็นี่ไงก็แผลบี
อ๋อ
ถ้าออควีนดูไว้จบเสร็จปุ๊บเราจะเป็นแก๊งโดดเดี่ยวเลยนะที่จะไม่ได้เหรียญ
จีไง
ไม่มีโอกาสแล้วนะ
อ้าวมันก็มีคนนึงอ่ะมันมีคนแถวนี้แหละเดินบอกเขาเอองั้นพี่เอาแค่ 2M พอ
เอาได้
อ่ะผมก็ไม่ได้พูดไม่ได้เอ่ยชื่อนะว่าใครอ่ะเอาได้เอาดงเอาได้อะไร
แต่ตอนเอ้ยอย่าเพิ่งแต่ว่าตอนนี้เรามีอยู่32 33คนออกไป7คนเหลือ ที่ลุงซุนบอกมันก็ไม่ได้ลดมันก็ไม่ได้แปลว่าจะลด40ใช่ปะก็ขึ้นได้ใช่ปะที่ลุงซุนบอกอะ
อืม ขึ้นได้คือสล็อตมันยังคงอยู่ แต่แค่เราลงไป tier 2ไง
เข้าใจความหมายไหมก่อน
เข้าใจเข้าใจเข้าใจถ้าสล็อตอยู่ก็ดีเลย
แต่เรา22 23คนอะว่าเราไหวปะ ว่าเราไหวปะขาด 4-5 คนแต่เราว่าเราตามได้ง่ายนะ เราประมาณ25คนอะยกเว้นมะเขือกับไอเนี้ยที่ไม่มีอาวุธ
ให้แม่งอยู่เหอะวะไอ้เฮียได้หมดอะ
จริงแต่ตามง่ายกับแพ้เรื่องจำนวนคน ถ้าของฟูทุกคนแต่ก็แพ้เรื่องจำนวนคนผมว่ามันก็ไม่ไหวพี่ดูอย่างตอนนากาดิเรา40มันกี่คนน่ะมัน25 26มันอาวุธหนักทุกคนมันยังแพ้เราเลย
ก็แต่จำนวนคนก็มีส่วนเกี่ยวจริง
แม่งสำคัญจัดเลยอ่ะ
ก็ถูกแต่ถ้ามันลากหมัดเปล่าผสมไปอ่ะลอกเคสอย่างเงี้ย
จะไฟยังไงชนะพี่ไฟแพ้ก็โดนลาก ยังไงก็โดนประเด็นอ่ะพี่เหี้ยผมไม่ตื่นเลยที่ไปดูดวงมาเมื่อวาน นะผมนอนหลับไม่ลงเลยแม่ง
กูเพิ่งตื่นอ่ะก็ตื่นทุ่มสองทุ่มอ่ะวันเนี้ย
เออดิพี่รออะไรอ่ะผมตื่น 2-3 ทุ่ม
แล้วมึงไปดูดวงอะไรมา
กูไปดูดวงเต่ามา
<laughs> ไม่ใช่พี่คนละอันกัน
เอาเหรอ
เอาอย่าพูดดิ
คืออะไรวะ
แม่งเล่นกูไม่หลับไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
ทำไมดวงเหี้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่หรอกเขาพูดถึงเรื่องคนตายเพื่อนผมนี่แหละเพื่อนสนิทกันผมเพิ่งตายไปเมื่อ2 ปีที่แล้วโดนรถชน
อ๋อคือกลัวผี
เออ
โอเค
แล้วมันไปอยู่ไหนวะเนี่ยไอ้เหี้ยพวกบีจีอ่ะใครมีเบอร์ไอทีมบ้างวะ
มันอยู่ในเมืองกันหรือเปล่าพี่
เรียกสิทวิตปะมาแลนน้ำตาลปะ
พี่ทวิตผมว่ามันจะโจ่งแจ้งมากเลยนะ
ไม่ มันจงแจ้งเอาขอเบอร์พอทวิตขอเบอร์คนในบีจีอ่ะ
เอาดิเอาดิพี่ไม่อยากลงมือเองอ่ะ
ให้ลาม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 
ได้
ก็ค่อยเป็นเป้าสายตา
เฮ้ยไอ้ขึ้นไปไอ้สายฟ้าเอารถคันนั้นไปเก็บไปเรเบลแป๊บนึงนี่คำขอซื้อของกันมีคนมาขายของ
ไปเดี๋ยวไป ได้พี่ จะไป4 ประตูเหรอไม่ไป2 ประตูเอาไว้
ใช่ สี่ประตูดีกว่าสี่ประตูดีกว่า
แล้วเดี๋ยวถ้าบีจีมาใครจะคุยอ่ะ
เออเดี๋ยวค่อยเอาเบอร์ไง
โอเคพี่โอเค
ก็เบอร์แล้วก็คุยไงเอาการเอางานแก๊งก่อนดิแป๊บนึง
เห็นแม่เอ็มดีไม่เป็นไทยด้วยนะภาษาไทยด้วย
ได้ทุกโต๊ะผมบอกแล้วถ้าพี่จะเอาอ่ะเอ้ยขับเลยเพื่อน
ที่แต่งตัวกันนี่แต่งตัวเป็นรุ่นใหญ่กันหรือเปล่าครับเนี่ยฮัลโหล
เดี๋ยวไม่ถึงถ้ากูขับ นิดนึงนะนิดนึงนะ
แล้วทำไมขึ้นรถแล้วหมวกหลุดกันหมดเลยทำไมกูไม่หลุดคนเดียววะ
ได้ยินไหมครับพี่เมื่อกี้วิปเปอร์
ได้ยินครับ
ได้ยินครับพี่
แล้ววันนั้นน่ะสรุปว่าไงอ่ะเรื่องของเองกับพี่อ่ะ
เรื่องอะไรครับพี่
เองพูดอะไรไว้อ่ะ
พูดว่าอะไรครับ
อ้าวทำจำคำพูดไม่ได้เหรอ
ที่ไหนครับพี่
ที่แลนเราอ่ะ
เรื่องอีสปอร์ตเหรอครับ
อีกเรื่องหนึ่ง
ไม่มีครับพี่พูดแค่เรื่องนี้ครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
มันต้องยังไงอ่ะถึงจะจำได้อ่ะ
ก็มันไม่ต้องยังไงครับพี่ผมเคยคุยกับพี่แค่เรื่องนี้ครับ
ไอ้ทาโก้อยู่ปะมันมีเรื่องไอ้ทาโก้ด้วย
จะต้องแบบ เอาไอ้โฟกมา
ผมโทรไป
ไอ้โฟกมันยังไม่มาเดี๋ยว ให้คิดดีๆนะ
ครับพี่ไม่เคยคุยกับพี่เลยครับคุยแค่เรื่องตอน อีสปอร์ตครับ
อีสปอร์ตไหน
ใช่ครับไม่เคยคุยกับพี่เลยครับ
สงสารอะไร
สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับป้า
อีแม่สวัสดีครับ
ฮะอ๋อโอเคครับสวัสดีครับ
เราต้องพูดน้อยๆถ้าผมแบบไปพูดติ๊กก๊อกอ่ะ
ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะมันเคยมีปัญหาทาโก้เว้ยพี่ตอน แต่เจ้าตัวไม่อยู่น้องมันไม่อยู่
ไม่มันเพิ่งมาบอกด้วยทาโก้อะบอกว่าโดนบีจีแทงอ่ะ
อืม
อ๋อ ถ้าเป็นเรื่องทาโก้เป็นเรื่องของทาโก้คุยกับลูกผมครับ แล้วก็เห็นว่าผมมาเห็นว่า ผมเห็นว่ามีผู้ชายกอดลูกผมครับ
อ๋อ
ใช่ครับเป็นผู้ชายกอดลูกผม
ไม่ถึงไอ้ทาโก้ใช่ไหมครับที่กอด
ใช่ใช่ครับ
อ๋อแล้วที่มีคนแทงถูกไหมฮะ
มึงก็ไปคุยไกลไกลดิต๊อด
ใช่ครับ
ไม่คุยก่อนเหรอครับเนี่ย
คุยแล้วครับวันนั้นคุยแล้วครับแต่ว่าเหมือนเจ้าตัวจะหนีครับ
งั้นไม่ให้แสดงว่าไม่ให้เกียรติน้องผมเลยดิ
ผมคุยแล้วครับผมพยายามเรียกแล้วครับพี่
โหลครับพี่
เป็นไรเป็นไร ทำอะไรอ่ะ
มันมีน่าจะมีเรื่องครับพี่อยู่แลนด์น้ำตาลครับ
อีกมีเรื่องอีกแล้วเหรอ
แล้วก็
ครับพี่
หลังจากที่แทงอะครับผมก็คุยกับทาโก้แล้วก็
โอเคโอเคโอเค
ผมบอกว่า ผมบอกว่า ถ้าจะคุยกับลูกผมก็ผมไม่ได้ติดอะไรครับก็คุยกันดีๆ
หมายถึงว่าไอ้ทาโก้มันหนีหน้าใช่ไหมหลังจากที่
อย่าพะ ไม่ไม่ครับคือหนีแค่ตอนที่ผมถามอะครับว่าชื่ออะไรเขาก็วิ่งหนีอะไรประมาณนี้แบบตอนที่ก่อนนะครับ ใช่แล้วก็เหมือนแบบ หลังจากนั้นก็เกิดมา ทาโก้ก็เกิดผมก็ไปคุยกับ
แล้วรู้ไปทาโก้มันน้องรักพี่เลยนะ
ทาโก้อะครับพี่แล้วก็บอกว่าเออถ้าจะคุยกับลูกผมก็ไม่ได้ว่าอะไรอย่าพา กันไปทำเสียหายแค่นั้นนะครับก็
เอซีไอฮ่า ทำดีซีไออ่ะ
ทาโก้ก็ไม่ได้ว่าอะไร ครับก็ประมาณนั้นก็ มีแค่นั้นครับ
ส่งของหมดแล้วใช่ปะ
อะไรนะครับพี่
ส่งของหมดแล้วใช่ปะ ที่ถาม
ใช่ครับใช่ครับ
แล้ว มันต้องแทงเลยเหรอครับ อันนั้นมันน้องรักพี่เลยนะไอโก้อะ
ครับพี่แต่ว่าลูกผมอะครับพี่ผม
ด่าไอ้กรหน่อยครับมันติดผู้
ต้องแบบ
พยายามคุยแล้วครับพี่แต่ว่าแบบน้องพี่หนีพอน้องพี่หนีเสร็จปุ๊บก็
หญิง
ผมก็
ได้นรกหน่อยครับมันติดผู้หญิง
แทงไปครับแล้วก็ทีนี้
ได้ก่อนเหรอไอ้กอนลุยกะหรี่หัวนมดำ
ก็พอเกิดมาผมก็คุยกับน้องทาโก้เออผมก็เออ
อ๋อแสดงว่าแทงก่อนค่อยคุย
คุยก่อนครับพี่เรียกคุยแล้วครับแต่น้องเขาหนี
ไม่ตอนแรกเองบอกแทงก่อนไม่ใช่เหรอหลังจากแทงก็หลบหน้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ครับพี่ คุยก่อนครับคุยแล้วเหมือนเขาหนีผมก็เลยแทงไปทีนี้ก็เขาก็มาคุยกับผมผมก็คุยกับเขาผมว่าเออก็ไม่ได้ว่าอะไรถ้าคุยกับลูกพี่อะ
เอ้ยตามไอโก้มาดิสายฟ้าตามโก้มาหน่อยโก้มา
มันน้องมันไม่อยู่ในเมืองพี่น้องมันฟาร์มยันไอ้นี่เลยมันไปนอนกี่โมงอะพี่
แทงไปกี่ทีอ่ะ
โทรไม่รับ
อืมสรุปอะครับพี่
ใช่
ประมาณ3 ทีครับ
แล้วทำไมต้องแทงทั้งสามทีเลยอ่ะ
พยายามคุยแล้วครับพี่แต่ว่า คุยแบบเหมือนน้องหนีอย่างเดียวน้องไม่ได้พูดเลยเลยครับ แต่ว่าผมเห็นผมคือผมไม่ได้รู้จักไม่ได้อะไรเลยครับแบบผมเห็นว่ามีผู้ชายมากอดลูกผมอะครับ ใช่ไหมครับประมาณนั้นครับผมยังไม่ได้รู้จักนะครับ
ถ้าสมมติว่าลูกคุณมากอดลูกผมนี่ผมต้องแทงเลยป่ะ
ได้ครับพี่ เพราะว่า
หมายถึงเย็ดขี่ลูกมึงไง
ถ้าลูกผมไปกอดลูกพี่ก่อนก็ได้ครับ
ครับพี่เข้าใจว่าคนเป็นพ่อก็ห่วงใช่ไหมล่ะ
ครับพี่
ไม่ใช่อยากได้เองนะ <laughs>
ไม่ใช่ครับ
FC มาลีจากช่อง YouTube 6FOUR1
ครับผมขอบคุณ30ครับขอบคุณอีก30
พี่ชาวบ้านเยอะเกินตอนเรียกคนไปคุยตรงอื่นดีกว่าพี่
คนเริ่มมาเอฟังลาเดอร์
มาเนี่ย
ตรงนี้ใหญ่
มันตามพี่มา
555
ครับพี่ ไอซีไม่ดิ
คนเริ่ม <laughs> ฟัง ไอ้เหี้ยคนแม่งหวั่นไส้จองกระทิน
มันพูดว่าขี้โม้หักหน้าต๊อตติที่
ครับพี่
เชี่ยมีขบวนรถแห่ด้วย
แลนด์มัน
ครับปล่อยครับปล่อยมัน
ไอพี่แรปย่อมทำไมเนี่ย
แล้วแทงน้องพี่สามทีเลยนะพี่ถามแค่นั้นแหละ
ครับครับพี่ผมยังไม่ได้รู้จักน้องพี่ครับว่า เป็นคนคุยลูกผมหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมถามแล้วนะครับผมถามแล้วแต่ว่าตอนนั้นน้องพี่หนีอย่างเดียวเลยครับ
คนเท่าไหร่อ่ะของเราอ่ะ
อะไรนะครับ
คนเท่าไหร่
คน เท่าไหร่วะซีน
น่าจะ21ครับตอนนี้
ด่าลุงผมหน่อยครับชื่อตู่วันวันมีเตเมา
ใช่ครับ 21อยู่จริงไม่ถึงอะพี่เพราะว่าติดข้างนอกกันเยอะครับ
ด่าลุงผมหน่อยครับชื่อตูด วันวันมีวันวันมีแต่เมา ไม่ด่าหรอกครับกลัว
อิทธิเดชรามวินิตนี่ใช่คนที่ดวลมีดสปาต้าหรือป่าวน้อง
สายฟ้า พี่ให้ เคลียร์แค่นั้นแหละ
ไม่แล้ว
ชาย
คุยไป
อยู่21คนแล้วคุณบอกว่าติดข้างนอกกันเยอะมันไม่ใช่ปัญหาของพวกผมนี่ มันใช่ปัญหาของพวกผมเหรอ
ครับพี่ ไม่นี่เพื่อบอกให้พี่ฟังนะครับ
รุ่นใหญ่เขาดูดบุหรี่กันเอาบุหรี่กูหายเย็ดแม่
พี่ต๊อดอันนี้ผมแนะนำนะ
ว่า
เราอย่าเพิ่งทำอะไรมันเพราะว่าไอ้ดำกำลังไปตีเหรียญออกแก๊งเดี๋ยวเราลงไป tier 2ปุ๊บเราเปิดมันได้ง่ายๆเลยพี่ พี่เข้าใจผมปะ
เออ
ว่าตอนนี้เราอยู่คนละ tier มันเว้ยเราอย่าเพิ่งทำอะไรมันดีกว่า เดี๋ยวสภาเขาใจนี่
โอเค
ตอนนี้พวกไอ้ดำมันกำลังไปตีเหรียญออกอยู่พี่พอเราลง29คนปุ๊บเราเอาแม่งได้เลยอยู่ tier เดียวกันแล้ว
โอเคได้1-1ใช่ปะ
ใช่ครับ 1-1เอางี้ไหม
ปล่อยไปก่อนไปวันนี้ เอาปะ
พี่ก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีนึงให้มันไปทำธุระอะไรของมันก่อนระหว่างรอเวลาระหว่างยื้อไว้เราก็ต้องยื้อไว้ แล้วเดี๋ยวพอพวกดำออกค่อยเอา ครับสเต็ง
อันนี้ต้องรีบไปทำอะไรต่อปะ
เดี๋ยวจะไปข้างนอกครับพี่
อ่ะ ไปให้สนุกแล้วกัน เดี๋ยวมาคุยกันรอบหน้า รอโก้มาก่อน
ไม่ครับพี่ วันไหนครับพี่เผื่อแบบ
พรุ่งนี้ไง
เผื่อได้จัดการธุระข้างนอกโอเคครับพี่
ว่างไหมพรุ่งนี้
ได้อยู่ครับพี่ เดี๋ยวต้องดูธุระข้างนอกเลยครับพี่
โอเคครับงั้น
ตอนอยู่ไหนตอนคนไหนอ่ะ
งั้นไปก่อนก็ได้น้อง
ครับครับพี่ขอบคุณครับพี่
พี่เปาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เปาสวัสดีครับพี่ไปแต่งตัวมาใหม่แล้วเท่ปะ
มันมีแต่ของ
ดูดีอ่ะได้อยู่
ที่ต้องไว้ใช้อ่ะไม่มี
เราบอกเป็นอปชมา
ก็เฮียแล้ว
โอเค
ไปกอบม็อบมาเหรอพี่ แดงเหลือง
ที่คนมาฟังเยอะชิบหายเลย
นั่นแหละ เฮ้ยจะมีทั้งที
ไม่ดีแล้วที่เราไม่เปิดเพราะสภาอยู่ด้วยมันกรณีเดียวของเรากับแรมเพจไว้ที่แรมเพจมาเปิดเราสุดท้ายก็ต้องคืนเราก็ไปคุยที่สภาอยู่ดีเพราะอยู่คนละ tier
จบแล้วเหรอ
ไม่ยังไม่จบครับเดี๋ยวมาคุยพรุ่งนี้ให้คนแก๊งเราไปตีออกก่อนเนาะ
ใช่พี่ตอนนี้มันกำลังไปตีอยู่ ออกแล้วเราเล่นกับมันเราก็ได้1-1แล้วมันมีแค่21คนเราลงไปเราจะเหลือเท่าไหร่อ่ะ7คนนะ
29มั้ง28
ถ้า tier เดียวกันนี่เปิดได้เลยป่าวะ
tier เดียวกันเปิดได้เลย
tier เดียวกันเปิดได้เลยใช่
พี่ตุกรสวัสดีครับ
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
แต่ต้องรีบทำอ่ะผมแบบได้กลิ่นแรงมากเลยบอกเลยถ้าเราไม่รีบเอาแม่งนะผมบอกเลยเราโดนก่อนแน่
กลิ่นแรงไหมสายฟ้า
โคตรพี่ถ้าเราไม่เอา
กินตีนล่ะที่จะรอยำเราอะโคตรแรง
ไม่แต่พูดถึงว่าก็สงสารมันนะเสียงแม่งแบบ เสียงแม่งสั่นเลย
จริงจริงอันนี้จริง แม่งโคตรถ่อมตัวเลยอะ
แต่ผมจะบอกให้นะตอนนี้ผมไปเล่น story ที่เอเดียกับแม่งนะปากดีชิบหาย
ไม่แต่ตอนเราโดนมันไม่มีใครมาเห็น
ตอนเราเดินไม่มีใครสงสารเราเหมือนกันนะ
ใช่ก็เข้าใจ
เหมือนหมาเราอะเหมือนหมาต้นอะ
เขาก็บอกว่าไม่ใช่ปัญหาของเขาเหมือนกันนะ
ดูดบุหรี่ไม่ได้เท่ไอ้หมอยจากครุฑน้อย
พูดคำเดียวที่มันพูดนั่นแหละ
ใครไม่เปิดปิดไฟเล่นไว้สัตว์
ต้องใส่ฟิวขาด
ด่าแม่งมาล่ะ
อย่าเลยพี่ใจเย็นครับพี่เปา
พี่เปาจะทวิตได้เหรอครับ
ยิงสายตรงได้อะ
ใจเย็นครับพี่
ไม่แต่ผมมั่นใจในระดับหนึ่งว่า ถ้าสมมติมี story อ่ะผมว่ามันเอาคนกลับเข้ามาแน่นอนเพราะว่าตอนเนี้ยแก๊งมันหลายๆคนนะตอนเนี้ยเห็นไปเป็นสภาไปเป็นนู่นเป็นนี่บางคนก็เป็นประชาชนอยู่ตอนนี้
บีจีนี่แก๊งมิเกลป่ะ
ใช่ใช่ใช่
ว่าให้สภาทำอะไรครับเนี่ย
อืม
เด็ดๆนี่มีใครอยู่บีจีบ้างวะ
ใครนะพี่
มันก็มีคนตึงๆอยู่
เอ้า
มันก็มีตัวแข่งมันนะ
แต่มองไม่เห็นเลย มองไม่เห็นพี่แหลม
ไม่กี่คนว่าสายฟ้า21เหรอ
นี่ไงเห็นไหม
21พี่21 21 21 21มันก็อยู่ tier 2อะถ้ามันลงไป19มันอยู่ tier 3
อ่าฮะ
ใช่
แต่มันต้องเอาคนเพิ่มดิ29ป่ะ
ผมว่าในความคิดผมว่าถ้ามี story อ่ะเขาเอาคนเข้ามาเพิ่มอยู่แล้วเหมือนตอน DW เขาเข้ามาเกือบ30อยู่นะ
เป็น29ใช่ป่ะ tier 2
ใช่ครับใช่ครับพี่ เขามีคนพี่เขามีคนแก๊งเขาอะ
แล้วน้องพวกดำตีใกล้ออกหมดยัง
เอาไอ้พายุไปแต่งเป็นแจ็คกี้ได้ไหมครับ
จริงๆอ่ะตอนแรกที่เราคุยไว้คือจะให้พวกมันตีกันเองถูกปะแต่ทีเนี้ยคือแบบ ผมบอกไอ้ดำว่าอ้าวเรานัดกันไว้วันนี้ทำไมมึงไม่ตามน้องๆเข้ามา มันมากันแค่3คนเองทั้งที่รายชื่อบอกจอบ7คน
มัน มัน
ก็บอกว่าตอนนี้ไม่มีเงินแดงไม่มีอะไรเลยผมกับพี่สกอตก็เลยช่วยไป
มันมาหลังเที่ยงคืน
ช่วยไป150,000พี่สกอตช่วยไป100,000ก็ให้มันไปตีไว้ก่อน แล้วเดี๋ยว
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ได้ครับพรุ่งนี้ก็ได้ เสียงสั่นไปหมดแล้ว
แล้วพี่จริงๆเพราะจริงๆเรานัดกันไว้เมื่อวานด้วย เราจะทำเมื่อวาน
ทำอะไรก็รีบทำเถอะเฮีย
ใช่มันต้องรีบทำแล้วกลิ่นมันแปลกๆแล้วพี่ตอนเนี้ยไม่งั้น
กลิ่นลืม
ถามพี่บอส
เมื่อวานเขามาถามพี่นะไอ้ตอสว่าของเรามีกี่คนอ่ะ
<laughs> นั่นแหละ
พี่ดำเป็นคนมาถามด้วย
เดี๋ยวบอกตอนกัน ตอนกูบอกพี่รับเลยนะ
บอกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไปคุยกับ พวกทีมที่สภา
ได้
เขารับรู้แล้วเมื่อกี้ ถ้าเอากันแน่ก็บอกสภาไว้ก่อนเลยกูเลยบอกเขาไว้ก่อนเลย นั่นแหละ
ออก7แล้วเหลือกี่คนอ่ะสายฟ้า
ออกแป๊บนึงดูให้น่าจะเหลือประมาณ23 24ป่ะ
มันมีแก๊งอะไรอีกวะในเมืองไอ้เหี้ย
ที่ผมมองว่าแบบ
25คนขึ้นไปก็ได้เรามี25 26อ่ะ25คนขึ้นไปอ่ะ
ฟ้าใส
ไม่เกิน29อ่ะ2-3คนอ่ะ
ต้องคุยกับเขาอีกทีนึงพี่
ต่อให้แม่งเลย
ที่ผมมองว่าแบบเล่นได้ก็มีแรมเพจนะกา
เริ่มขอทานกี่โมง
แต่เขา มีโปรเทค1 เดือนไงพี่เราซื้ออะไรเขาไม่ได้
เริ่มขอทานกี่โมงเริ่มขอทานอะไรครับคุณสุภโชคผมไม่ได้ขอทานขนาดนั้น
ไอ้พวกที่มาทีเดียวเรามันกลัว
เอาให้เพื่อนเลิกพูดเรื่องซื้อเพื่อนเอา BG ก่อนนี่แหละ
BG อ่ะมันลงหลุมพรางเราแล้วพี่แค่นั้นแหละ
เฮ้ยบังคับเล่นเลยนะเขาบังคับเราเล่นอ่ะ
ก็เอาบูแดงไป
ถูก
ไม่เอาหายหรอกก็บูแดงอะไร
นั่นแหละ
งั้นก็
ขอแคปรอบหนึ่งได้ป่ะเพื่อน
แคปรอบหนึ่งแล้วก็แยกย้ายกันไปทำของทำอะไรกันตอนนี้รามพี่มีเกาะ30ตัวแล้วน้อง
เฮ้ยวิเดียวโอเคครับพี่แต่ผมยังไม่มี
ปะแคปรอบหนึ่งปะ
ขอบคุณมากครับพี่เปา
แยกแล้วใช่ป่ะ
พี่เปาไปจบแคปกันพี่
แคปครับพี่ปะ
ไหนรถ